สวัสดีค่ะเซญ่าเองนะคะอันนี้ก็คือสภาพที่เพิ่งตื่นแล้วก็โทรมมากเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้ล้างหน้าโอเคปะและเสียงก็ไม่ค่อยมีแต่อยากจะมาพูดเรื่องข้อห้ามหีแตดห้ามหีห้ามแตดเลยไม่รู้วันสงกรานต์อีดอกกูตื่นมากูเข้า Facebook กูเห็นอุ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะคนแชร์เต็มไปหมดเลยห้ามขายสินค้าต้องทางอะไรวะไหลทางบ้างแหละห้ามนู่นห้ามนี่นี่กูถามหน่อยเถอะถ้ามึงไม่ให้ขายบนไหลทางแล้วมึงจะให้ขายที่ไหนร้านขายของชำร้านขายของชำแล้วสมัยนี้มันมีไหมอีควายอีควายอีดอกแล้วกูจะไปเจอไหมกว่ากูจะเดินหาซื้อแป้งได้นะอีเหี้ยกูคงโดนล้วงจนนมกูพังไปก่อนแล้วล่ะค่ะอีดอกทองหรือไม่นะกูให้ไอเดียโอเคปะเอาแผงลอตเตอรี่อะมาแขวนคอแล้วก็ไปเดินขายอีสัตว์ จบไหมอีเหี้ยและห้ามเครื่องเสียงโอ้โหห้ามเครื่องเสียงเพื่ออีดอกคนเขาเล่นสงกรานต์เพราะอะไรหนึ่งความสนุกสนานมันเป็นประเพณีและเครื่องเสียงมันก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเครื่องเสียงไม่ได้ฆ่าใครถูกไหมเครื่องเสียงไม่ได้ ทำให้คนตายอ่ะมึงเข้าใจป่ะคือเราเล่นเราเปิดเพลงเราก็ไม่ได้เปิดตอนแบบ ตีสามตีสี่ถูกไหมแล้วก็เปิดตอนกลางวันใช่แล้วเครื่องเสียงมันก็ ไม่ได้ผิดอะไรแล้วที่พวกมึงหาเสียงอะไรอีควายที่พวกมึงหาเสียงอะไรอือหือกูไม่อยากจะด่า ขับรถเนี่ยเปิดโทรโข่งเสียงดังๆอีสัตว์พูดวนไปวนมาอีดอกกูรำคาญยิ่งกว่าเวลาผ่านบ้านกูเนี่ยกูเห็นโอ้โหชะลอจ๊ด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 เปิดเสียงดังๆแล้วแบบ ที่อย่างนั้นทำไมมึงไม่ห้ามอ่ะแล้วที่อย่างนี้ทำไมมึงต้องห้ามแล้วมึงจะให้กูเดินจงกรมเหรออีเหี้ยมึงจะให้กูใส่ชุดขาวหรือยังไงฮะมึงจะให้กูเดินจงกรมเล่นสงกรานต์เหรอ แล้วก็เนี่ยเอานะปะปะปะกันอย่างนี้เหรออีควายปัญญานิ่มอีสัตว์กูเห็นเขาก็เล่นกันมาเป็นสิบสิบปีไม่เห็นจะเป็นเหี้ยอะไรเลยคนเล่นแล้วก็คนที่มันมีประสบอุบัติเอ่อที่มันตีกันที่มันอะไรกันน่ะคือมันเหี้ยมึงเข้าใจไหมมันก็ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกับพวกกูแล้วทำไมพวกกูจะต้องมาแบบ มาห้ามเหี้ยมาโดนห้ามเหี้ยอะไรอย่างงี้กูไม่เข้าใจไร้สาระปัญญานิ่มอีสัตว์และแบบห้ามรถกระบะ ห้ามห้ามห้ามเอาถังน้ำขึ้นรถกระบะห้ามใช้รถกระบะแล้วก็ห้าม ห้ามขึ้นไปนั่งห้ามขึ้นไปยืนเล่นบนรถกระบะมึงจะให้กูยังไงมึงจะให้กูเอารถดูดซ่วมมาเล่นเหรออีสัตว์แล้วกูก็เนี่ยถือปืนฉีดน้ำเล็กๆอย่างเงี้ยอีสัตว์แล้วกูก็หมอบค่ะหมอบแล้วกูก็คานคานคานเหมือนทหารเหรออีเหี้ย ปัญญาสติสติน่ะคิดอีดอกมีสติไว้คิดมีหัวไว้ใช้สมองอีควายเข้าใจปะไม่ใช่แบบว่าให้กูคานเล่นเหรอเหมือนทหารแล้วให้กูใส่ชุดทหารได้ไหม ใช่กูใส่ชุดพรางได้ไหมอีเหี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็กึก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 เหรออีควาย โอ้โหกู แล้วมันห้ามเยอะมากห้ามแบบหลายสิ่งมากห้ามไม่ตายเลยนะอีดอกไม่ตายกูตบ อีสัตว์และห้ามอะไรอีกอะอาลามกอนาจารอันนี้เห็นด้วยเพราะว่า คือทุกปีอ่ะมันก็ห้ามกันทุกปีแหละแต่กูเห็นนะเดินไปเนี่ย จะโดนล้วงถึงจิ๋มแล้วค่ะอีสัตว์ขอประทานโทษนิดนึง จะโดนล้วงถึงหีแล้วค่ะอีดอกไม่เห็นมีใครมาช่วยอะไรพวกกูได้เลย ไม่เห็นมีใครช่วยชะนีอะไรได้เลย อีควายมึงจะห้ามจริงอ่ะมึงจะดูแลเขาจริงๆอ่ะมึงก็ต้องดู มึงก็ต้องแบบมีกำลังคนที่จะมา คอยเออจับตามองว่าใครโดนลวนลามแต่มันก็ห้ามไม่ได้มึงเชื่อกูสิ โดนเมื่อไหร่ก็โดนแล้วชะนีสมัยนี้หีคันกันจะตายค่ะอีดอกใส่ชุดนี่หืมแทบจะเห็นหัวนมอยู่แล้วอีกูไม่อยากจะด่าแล้วขึ้นไปเต้นบนนี้เนี่ยกระบะน่ะแก้ผ้าโทงโทงโทงอย่างนั้นน่ะมึงไม่ไปจับไม่ไปห้ามมันล่ะ อีควายห้าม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 ทุกสิ่งอย่างอ่านห้ามเล่นแป้ง หรอให้กูเอาขี้ป้ายหน้ากันไหมหรือยังไงให้กูเอาขี้ป้ายปาก ปะ ห้ามเล่นแป้งอีสัตว์แล้วยังไงเวลากูเจอผู้ชายอุ้ยคนนี้หล่ออ่ะเอาขี้ไปป้ายหน้าเขาหรอหรือว่าถ้าเขาเห็นกูแล้วเขาอยากจะมาป้ายหน้ากูเขาก็ต้องเอาขี้มาป้ายหน้าพวกกูแหละอีสัตว์ อือหือ กูละ ละแป้งมึงเข้าใจว่าอันนี้พูดแบบด้วยเหตุผลนะ แป้งมันเป็นประเพณีแป้งมันคือปัจจัยของสงกรานต์ถูกไหมดินสอพองพวกแป้งอะไรเงี้ย เราก็จะเห็นกันมาตั้งนานแล้วมันก็ต้องมีปะแป้งปะอะไรกันให้มันมันเป็นประเพณีอ่ะมันคือเห็นแล้วมันคือสงกรานต์อ่ะไม่ใช่มาแบบว่าห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามไร้สาระปัญญาอ่อนคือหลายสิ่งอย่างมากแล้วก็ แล้วก็มีอะไรนะ เอ่อห้ามปาน้ำแข็งห้ามปืนฉีดน้ำห้ามแอลกอฮอล์เมาแล้วขับอันนี้เห็นด้วยนะคะอันนี้ก็คืออะไรที่มันเห็นด้วยโอเคเราก็โอเคแต่ไม่ใช่มาห้ามสิบเอ็ดข้อมึงบ้าป่ะมึงประสาทหรอมึงห้าม มึงห้ามขนาดนี้มึงห้ามเล่นเลยไหม ลกยกเลิกไปเลยไหมประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ไทยมึงยกเลิกไปเลย อีสัตว์คือ คือเข้าใจนะว่าว่ามันมีเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็มีอันตรายมันก็มีอะไรเกิดขึ้นนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเล่นกันอย่างมีสตินะคะระมัดระวังแล้วก็ ดื่มแอลกอฮอล์ได้แต่ว่าในอยู่อยู่ในฐานที่เราสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้เนาะแล้วก็เวลาเขามีเรื่องมีราว ตีกันชกกันเลยแล้วก็ถ้าเราเราต้องระวังตัวเองนะคะทุกวันนี้คือบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราแต่ว่าบางทีมันเป็นลูกหลงอะเนาะเราก็ เห็นเห็นเห็นเยอะอะก็คืออยากจะเตือนเพื่อนๆนะคะว่าให้ระวังกันแล้วก็ส่วนอีเรื่องห้ามห้ามห้ามเนี่ยก็ กฎมันก็มีไว้แหกโอเคปะ เข้าใจนะแล้วยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ โอเค ไปแล้วไม่มีอะไรวันนี้ก็มาพูดแค่นี้เพราะว่าเห็นแล้วมันหมั่นไส้มันทนไม่ไหวแล้วสภาพกูอย่างนี้กูยังอยากจะพูดอ่ะมึงเข้าใจปะสภาพกูแบบ กูเพิ่งตื่นแล้วกูหน้าเหี้ยขนาดนี้กูยังอยากจะออกมาพูดเรื่องเหี้ยๆไปแล้วเจอกันคิดถึงทุกคน บ๊ายบาย